สบายดีเด้อทุกคนสบายดีตอนแรกเนาะทุกคนจากนครหลวงเวียงจันทน์มื้อนี้กบกากำลังมาหับเอแอนี่และไอแหล่จะพาไป Patuxay ทุกคนเพราะว่ามีงานเนาะมื้อนี้เกือบปีใหม่เด้แล้วก็มีงานก่อน Countdown เนาะทุกคน งานเขาจะจุดพลุเขาจะโซอหย่างอยู่ Patuxay เนาะเดี๋ยวเราจะไปพาทุกคนไปเบิ่งว่าจะเป็นจังไดเนาะทุกคนเดี๋ยวมาหับเขาเจ้าก่อน คือแอนนี่นี่ก็อยู่อเมริกาเนาะเราก็ช่วยกบขายเสื้อ K nine P Channel นั่นแหละช่วยขายทุกอย่างเนาะเรามาเราก็ต้อง take care เราก็ต้องพาเราเที่ยว ไปได้ฮอดแล้วมาหาไปข้างหน้า
Hello
Hello good evening เขาบ่ทันตอบ
เป็นหยัง
ไป ไปเลยบัดนี้เอาเขาจะจุดพลุหกโมงครึ่งว่ะ
หกโมงครึ่ง
อ๋อ จุดแล้วที่นี่บอมัน late ไป
But yeah
มัน late
เดี๋ยวนี้เอ้ยเห็นตอนสิลงมานี่ มันอ่าสี purple
อ๋อ สี purple แล้วว่ะ
อ่าฮะ
แสดงว่าจุดแล้ว ไป
โอเค
รถคือสิหลาย
น่าจะเอ้ยว่าสิเอ่อขี่ตุกตุกไป แล้วให้ก็จะไปจอดใกล้แล้วพอเฮาว่าสิย่างพอมากินข้าวอยู่นี่ก็
นี่พวกเขามาฮอด Patuxay แล้วเนาะทุกคนเนาะ จอดรถไปวัดธาตุฝุ่นแม่งค่าฝากรถกับสามสิบพันกีบครับ ไป โอ้รถติดขนาด มาแต่ดนเนาะสามสี่สิบนาที ขนาดว่าอยู่ใกล้ๆนี่เด้รถหลายเนาะคนหลาย คนมาบักหลายหนึ่งอืมทึดๆเนาะ นี่นี่เอานี่เนาะ ขนม ม่วงขายพวกเครื่องอหย่างต่างๆ ค่าฝากรถสามสิบพันสี่สิบสามบาทหนึ่งจุดสี่ดอลเนี่ย Patuxay สีฟ้าสีแดง อ๋อ มีสีหลายสีอีกได้นะ
No, มัน they were supposed to I think maybe มันแล้วละที่จะเอารูปใส่
อ่าโอ้ เปิดเพลงมันยังดังเนาะเพลงลิขสิทธิ์อีก ฝั่งนี้จะเป็นบูธนะทุกคนเนาะจะเป็นบูธเบียร์เขาจะจะมีคอนเสิร์ต คนมักหลายในของกินก็หลาย เสียงก็ดังเนาะ เสียงมันก็ดังหนึ่ง ไปเอายางเลาะกัน อ๋อ มันก็มีอันนั้นอยู่ เดี๋ยวเขาจะยิงใส่นี่เนาะ ยิงอันตัวหนังสือใส่อัน Patuxay งามเลยทุกคนเอาเสียงเพลงนี่ดังกว่าเนาะ เปิดมันดังนึงเว้ย เพลงลิขสิทธิ์อีกเนาะ ไป อ๋อมีมีแสงอันอันนั้นใส่ขอบ
Yeah, it's so nice.
โอ้เดเดเดยิงยิงยิงแสงเลเซอร์ใส่บ่แม่นเลเซอร์เนาะแสงไฟ และอันนี้ก็น้ำพุเด้น้ำพุดังอยู่พู้นเนาะทุกคนกบจะว่าดังๆเนาะแล้วก็น่าจะใส่เสียงอ่าเพลงใส่เพราะเพราะว่าเสียงอยู่นอกนี่มันดังแท้ดังว่า ดังแฮงเนาะลิขสิทธิ์พยายามจะเว้าดังๆเลยตอนนี้ อืมงามมื้อนี้เป็นวันที่สามสิบธันวานะทุกคน นี่ค่ำคืน อืมเบิ่งน้ำพุน้ำพุงามเนาะบ่ฮู้ว่าเขาจะจิจุดพลุตอนจักโมง คนก็คึกคักเลย มื้ออื่น Countdown นี่แฮ่งหลายเลยอืมบรรยากาศทุกคนเบิ่งอืมพ่อแม่ลูกครอบครัวก็พากันมาถ่ายรูปหลายเนาะอืมอ๋อมีดอกจำปาอีกแด่นโอ้โห ดอกจำปาเด้เอ้ยแอนเอ้ยแอนมาอยู่ข้างหน้าพี่ มาอยู่ข้างหน้าเนาะ นี่มีดอกจำปา มีอหย่างอีก โอ้ พระธาตุหลวง ว้าว มีพระธาตุหลวงขึ้นมา มีอันวัดเสียงทองเนาะฝั่งขวาธงไหหินอยู่ทางลุ่ม นี่ โอ้ งามเลยทุกคน งามเลยนี่ โอ้ ภูมิใจในความเป็นลาว Proud to be Lao นี่ ภูมิใจในความเป็นลาวอุ่น งามทุกคน เมื่อเมื่อกี้นี่ตัวหนังสือลาวแม่นอัน Proud to be Lao
Oh, proud to be Lao.
เด้ มง อันนี้เกี่ยมเข้าดาวนี่เอาว่านี่ นับถอยหลังหนึ่งมือสุดท้าย ภาษาลาวสองพันหก yeah โอ้งาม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 คักคักอืมน้ำพุโอ้ยน้ำพุก็คึกคึกคักคักทุกคน โอ้โห เด้ว้าวเออมาอยู่นี่เนี่ยใครเนี่ยเนาะเพลงเสียงเพลงบ่ดังหลายทุกคน เสียงทึดๆเลยได้นี่ มีคนมาบักหลายถ่ายรูปเนาะมาเบิ่งน้ำพุกันหลายคนเสียงดังเนาะคนทุกคน อันนี้มันอย่างอีกเบิ่งโอ้เป็นเป็นเลเซอร์แบบแลนขึ้นเลยฟูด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 ขึ้นเดี๋ยวมันแลนขึ้นทุกคนว้าวคักว่ะ แล้วอยู่เทิงกันยิงไฟเลยอีกทุกคน นี่ โอ้โห เท่จัด งามเนาะ งาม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  อ๋อ มีประมาณนี้ มีดอกจำปา ขึ้นมา โอ้ มีแมงกับกับบี butterfly แมงกะเบือเนาะ butterfly บิน เอ่อ ดอกจำปา แล้วอีหยังอีกอันนี้ เบิ่ง ดอกจำปาก็หมุนเนาะ
อยู่ซื่อๆอยู่อยู่ซื่อ
อืม
อยู่กับ
อะไรอีก
แท็กกูนอนอยู่งานมาเลยไม่ได้เอากูมานอน
ดอกจำปาหายแล้ว ธาตุหลวงขึ้นมา อ๋อ มามา เป็นตัวเก่า เป็นตัวเก่า เป็นแบบเก่าเลยกับภูมิใจในความเป็นลาว ภาษาลาว ภูมิใจในความเป็นลาว โอ้ คนบักหลาย คน แล้วก็มีอันห้องเพลงอยู่หั่นเนาะ เบิ่ง เพลงแต่เพลงลิขสิทธิ์อย่างเดียวเลย <laughs> อันนี้ขายเบียร์เนาะพูด พูดเบียร์ ได้ได้ กินเบียร์เนาะทุกคนเนาะกินเบียร์กันไปแหละอันนี้ห้องน้ำกับฟรีเลยที่ว่าโอเคเนาะ เอ้ยแอนอันนี้ this is free toilet restroom for free อ่าถือว่าโอเคนะ
Last year
ปกปกติเดี๋ยวต้องปกปกติต้องจ่ายเงินเข้าเด้
อันนี้มันใหม่เนาะ
โดยอันนี้ใหม่แต่ ถือว่าโอเค หลายๆบูธเลยทุกคนกบจะเว้าดังๆเนาะเอาเสียงใส่อันนี้เลย เสียงเพลงน่าจะเข้าหลายแล้วก็คือที่ตัดเสียงรบกวนเนาะเสียงกบก็อาจจะบ่ชัด หลายบูธเลยนะ มีขายดอกไม้เนี่ย
เดี๋ยวผมเห็นแล้วเสร็จแล้วกันย่าง
อันนี้ก็โซนของกินคือกัน
ไฟกันย่างตายแล้ว
โซนของกินเนาะ
เดี๋ยว บอตายเดี๋ยว
โอ้โห หลายเลยได้เนี่ย มีอย่างอีกมีหลายเลย ชีส ลูกซีนยืนกิน ลูกซีนข้างหน้า โอ้โซนนี่ก็บักใหญ่ๆทุกคน เฟอเฮือ ยำไข่ลูกอีหยังมีครบหมดเลยเนี่ย กะแล่ม โอ้ หลายเลยน้ำปั่นก็มี คน คนก็เต็มหมดเนาะ โอ้คนหลายแฮงอ๋อนี่แจ่วส้ม มันจะแซ่บด้วยเนาะมันจะแซ่บเนาะส้มอันนี้เครื่องดองนี่เครื่องดองเกี๊ยงโอ้หลายแฮงทุกคน
จำเด็ดหน่อยที่คือ
โอ้อันนี้หอย
ใช่ ซีดหมอก
อ๋อจังไหนมาดิมากับพาเอื้อยมารออ๋อย่างรอนี่แหละตัวมาคนเดียวอ่ะหอยแครงแซลมอนแซลมอนแล้วก็เครื่องดองกุ้งดองต่างๆเอาห้านห้านอันคล้ายๆอันคืออยู่อันไอเต็กเลยนะ
The Mexican food place is right here.
อ๋อฮะ
ทาโก้อ่ะ
อ๋อตัวนี้ว่ะซีมบ่ทาโก้
No, you can try that later.
<laughs>
เขาเจ้าคือบ่เปิดหมอลำ
เขาจะ perform อยู่เด้คนมักหลาย
แม่ถ่ายคอนเทนต์
ถ่าย YouTube อยู่ไหนนี่อ่าเดี๋ยวอ้อม
ช่องแยกแล้ววะ
ช่องช่องแยกจะด่นอันนี้อีกช่อง
เป็นวีล็อกอ่ะ
ใส่เบิ้งอันนี้แม่นอย่างนี้โอ้อันนี้ปั่นพวกปั่นพวกปั่นแล้วก็พวกยำแมงกะพรุนแมงกะพรุนแมงกะพรุนโอ้โหทะเลอะไรอีกอันนี้แมงไหม้ได้นี่ <laughs> แมงไหม้
Your, your favorite stuff.
เดี๋ยวเด้แมงไหม้โอ้บักหลายข้าวผัดหมี่ฮัลโหลฮัลโหลโอ้ถือว่าโอเคนะนี่มีป้ายราคาบอกเบียร์อีกราคาเท่าไหร่ถือว่าโอเค
เออราคาซ้ำกัน
เนาะเออคักได้นี่มีการซีมอีกนี่หืม
อันนี้ซิมฟรีบาย ฟรีเจ้า ฟรีเด้อ
อืม
เป็นยังไง
ได้ไหม
ได้ปะ
เอาไหม
เดี๋ยวเขาจะลอง
ย่างกายไปกายมาจากสิบปลายอ้อม อิ่มเลย กินแล้วกินแล้วขอบใจขอบใจ
ทุเรียน ว้าว จริงๆที่มันบอกคือย่างไปสิบอ้อมกลาย
อ๋ออันนี้ทุเรียนใช่ป่ะ
โอ้มาซีเบิ่งก็ได้ว่าบ่เป็นหยัง
<laughs>
ซิมได้ได้สาวซิมได้สาวซิมที่ไรบ่ซื้อบ่เป็นหยัง
ข้าวเกรียบอังเคิลแซม ข้าวเกรียบลุงแซม แซ่บได้แซ่บได้ อันนี้โอ้มีหลายเลยทุกคน ห้างมันหลายเลย เมืองบุญ หลายเลย โอ้อันนี้เอ็นเหลือง เอ็นไก่ บาร์บีคิว อะไรอีก โอ้หลาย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  หลายแหงหลายแหง
ใส่เนาะ
โอ้บักหลายหนึ่ง
ไปทางหลวงตลอด
อันนี้ปิ้งจีนป่ะปิ้งมาลาสีหอม
ผู้ใดเห็นตัวเองของระหว่างทางอะมาคอมเมนต์ได้แต่ว่าอย่าคอมเมนต์ด่ากันนะ
นี่ <laughs> โอ้อันนี้ถั่วเรียน
สอบถามได้นะคะ ทุเรียนรับประกันเนื้อ
แล้วโสดบ่
โอ้ สอบถามได้นะ
ชิมเนื้อได้
ชิมเนื้อได้ อ้าวคน ร้านคนไทยได้นี่ไอ้ปลาหมึก ปลาหมึกก็เป็นตาแซ่บว่ะ อืม ตีนไก่ บ่ฮู้สิกินหยังเนาะ เดี๋ยวเลาะก่อนทุกคน เบิ่งเบิ่งให้เบิดก่อน อ้าวเอแอนเอแอนไปไสเอ้า อันนี้เฟอเฮื
ช่วง
อย่างเลาะไปแล้วบัดนี้ก็สิไปซื้ออันกินแล้วทุกคน กินหยังน้อยำจีน อาหารแถวพุ่นอยากกิน เกี่ยวโทรศัพท์ถ่ายเนาะ ถ่ายซูมอาหารให้ทุกคนเบิ่งวันนี้ไป ไปซื้ออีหยังมากินก่อน กินลูกชิ้นเลยก็พอแล้วนะ มันบ่มีหม้องนั่งน่ะทุกคน งานเต็มหมดเลย
นี่ว่าอยู่ไหนไหนไหน
กินหยังโน่ เกี๊ยวอ่ะ ว่า เดี๋ยวอยากกินเอง <laughs> แมน
งามเลย
เดี๋ยวซอกซอกแบบนี้ก่อนแล้วอยากกินอีก มันมีผัดไทย ใส่กล่องด้วยนี่ นี่ ประเภทผัดหมี่ผัดหยังเต็มเลย กล่องเท่าไหร่เลย
อ่าสี่สิบ
อ๋อนี่กล่องหนึ่ง
อันนี้กล่องหนึ่งผัดไทย
เอานี่หว่า
โอ้ผัดไทย เอาผัดไทยกล่องหนึ่ง
ของเราดิผัดไทย
โอ้
กล่องห้าสิบเด้อดัง กล่องห้าสิบอ่ะแม่กล่องห้าสิบ ห้าสิบ กล่องหนึ่งกล่องห้าสิบว่าซั่น กล่องหนึ่งเก้าสิบแสนนึงเออแสน
โอ้กล่องห้าสิบ ได้กล่องห้าสิบทุกคน กล่องละเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสามบาทสองจุดสามดอล
เอาโทษห้าสิบมาหน่อย เอาอันนี้บอก
โดย
เอาโทษห้าสิบ
เมื่อกี้มันโอ้
แสนหนึ่ง
ยังไม่กับมีเลย โอ้โหปูกับมี เต็มเลย
ไอ้เข้ามาจะภาพข้างหน้า
แม่น
แสดงว่าไอ้ทายมาแล้วดิ
ถ่ายละ กำลัง ปู
แคบแคบ
แคบ กุ้ง
อ่าชิบ
<laughs> Shrimp
โอเค กำลังฝึกด้วย
เออฝึกฝึกอังกฤษ
อันนี้เดี๋ยวภาษาอังกฤษว่าจังไหนเนี่ย
ชักจะมัน in insect บ่
insect วะเนี่ย
แมงไม้นะบ่จื้อคือกัน
นอนเด้ worm worm
Worm บ่
worm
คือ warm นี่บ่ W A warm อุ่นที่บ่ เข้าใจ ไป ไปเลยตัวสิกินหยังไป
ไปฟังนั่นเนาะ
เดี๋ยวถามหน่อยก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ว่าไอ้ต้องขึ้นไปนี่ก่อนนะ
ดูสิ
ขึ้นไปหากันเท่ากัน อ่า ไปซะ ไปฟังนี่ก่อน อันนี้แม่นหยัง อ๋อทาโก้ เขายังบ่เคยกินจักเทื่อเลยทาโก้
กินบ่ เอ้ยสิสั่งให้
เลย one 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 taco เดี๋ยวเขาซอกบอลนางท่า
มี pork มี chicken กบอยากได้กบได้
อ่า chicken
Chicken
โดย ซอกบอลนางเนาะ นั่งเสร็จแล้วบัดนี้ บ่มีหมองนั่งไว้เด้เด้เด้ <laughs>
เยี่ยวกำ
ซอกบอลนาง เออยืนท่าอยู่นี่แหละเขาจะออกแล้วกับไปเลย
กำลังสิเสียบ
นี่ผัดไทยก็มีข้อมันเผ็ดคักแน่นี่ เผ็ดแห้งอันนี้ทอดหนังไก่ แต่แซ่บๆทุกคนเอ้ย มามา เครื่อง กินมีเกี้ยว
มีเกี๊ยวมาล่ากับ
อันนี้เป็นย่างปลาน้ำกัน This is my brother.
สวัสดีสวัสดี
อ๋อขอมีนี่
ของมีแซ่บ
แต่อันนี้ต้องบนราดแจวใส่ป่ะซอส
อืม เคยบ่เคย แซ่บบ่เท่านั้น
บ่ฮู้ว่าแจวหยัง
เจียวหวาน
แจ่วหวาน เดี๋ยวลองลองราดฟัง ถ้ามันมันน่าจะโอเค อืม แซ่บ นี่ผัดไทย อืม เผ็ด เผ็ดแห้ง อืม แซ่บ อ๋อกรอบขนาด Chicken taco first time เลยได้นี่ ไอ้แหละเอาก่อนซะ
อะไรเราบ่กินเรากินเอ่อ
นี่ว่ะอันนี้มันเป็นแผ่นจังซี่ว่ะ
อ่ะฮะ
แผ่นยังไงนี่
อากาศร้อน
มา first time อืมครับ แต่เขาบอกว่า original มันเป็นยังไง
อันนี้คักของ Taco Bell.
Taco Bell.
The real one ของ Mac is way better.
อ๋อ the real one is better. แม่นเขาเขาต้องไปกินของ real one ก่อน
เขาค้นเครื่องมาหลายคนเขาว่าสามารถอยู่ในท้อง
มันจึงมันจึงสิฮู้ว่ารสชาติจังไง
เอามาเฮ็ดอยู่นี่ เพิ่นบ่ได้เอามา
แผ่นอันนี้คืออันขนมมัน ชิป
Tortilla. Yeah.
อ่าแม่นแหละ tortilla เป็นชิป
แล้วก็เอาเขาก็จะเอามาทอดเฮ็ดเป็น shell
อ๋อ เขาจะบดก่อนเอามาทอด สมพอ ครับ สามมื้อเลยเนาะเขาจัด ทุกคน ตอนนี้ก็มาส่งเอื้อยแอนนี่กับไอ้แหล่เนาะ เพราะว่าก็กินเบียร์ก็ซึมอยู่เด้ถือว่าเป็นงาน ก่อน Countdown ทุกคน อยู่ Patuxay เนาะ มื้อนี้คิดว่าเขาเจ้าจูดพลุเขาเจ้าบ่ได้จูดซ้ำ ต้องแม่นมื้อ Countdown ทุกคนวันที่สามสิบเอ็ดเนาะ วันนี้ก็ม่วนหลายทุกคน ฟังเพลงชิลๆเนาะ เลาะคนก็หลายนะ เจอกันคลิปหน้าทุกคน บ๊ายบาย ถ้ามาคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญห้าม skip โฆษณาทุกคน บ๊ายบาย เจอกันมื้ออื่น เอ้ย เจอกันคลิปหน้าเนาะ <laughs> บาย